กรรมเงินทองนะครับ หาบ่สมพ่อได้ก็ขอให้ได้บ่สมพ่อมีก็ขอให้มีนะครับครูบาอาจารย์ปกปักรักษาเดินทางปลอดภัยบ่ให้มีเรื่องมีเล่าวอันใดมาเบียดเบียนพวกเฮาให้มีแต่ความดีความงามความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปเมื่อนี้มีอ่าของขวัญจากแม่แตนพอดีวันเกิดเพิ่นเพิ่นตั้งใจสิแจกล่ะแต่ว่าก็
สาธุ
บ่ได้มาจักเทื่อบัดนี้แม่ก็เลยสิแจกคนละหนึ่งร้อยบาทเป็นค่าน้ำค่ากาแฟเดินทางนะครับ เล็กๆน้อยๆจากคุณแม่ครับ ขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณค่ะ สาธุแจกอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเออาแจก ใจเกินร้อยแจกตลอดกาล
สองแถว
แจก
ไปลูก
จากแม่แตน
วินนี่
หัวหน้าบอยแล้วก็แม่แตนนะคะ
สุขสันต์วันเกิดนะแม่แข็งแรงแข็งแรงแม่
ไปเลยเด้อผู้ใดได้แล้วขอสิลง
ขอบคุณค่ะแม่
ปีนี้บ่ได้แจกดู เพราะว่ามัน <laughs> มันบ่คือปีกาย
มาเลยค่ะ
ปีกายปีก่อนนี่แจกดูแท้ๆปีนี้แจกดูบ่ได้ แต่ก็ดูอยู่ดิ
ได้ไปละบิว
ได้ไปได้ไป
แจกอีกแล้วค่ะทุกคน
แจกแจกแจก ข่อยมาหามนาบูดเด้อข่อยมาแจก
Happy birthday แม่
เออ โหแสดงว่าต่อไปนี่คัน คันเห็นแม่ยายแตนเขาต้องดีใจเลยเพราะว่าข่อยมาแจกแล้วว่า แจกจ้างเดียว เออาแจกเออาแจก
เอาผ้ามุก
ขอบคุณนะคะแม
เป็นอย่างคือ่หัวโลกหัวหล่อนี่
ขอบคุณหัวหน้าบอยศิริชัย
เต้นเต้นผู้ชายแต่มันนี่
ขอบคุณแม่แตน
โอ้
ขอบคุณค่ะ
มาบ่ลุง
ขอบคุณแม่แตน ขอบคุณหัวหน้าบอยศิริชัย
standby
ขอบคุณหมอลำใจเกินร้อย ขอบคุณอยาก
เงินนั่นสองหมื่นมาไล่อันผมมือขึ้นเลย
พ่อบอน้อยเงินข่อยเป็นแม่ยายแตนวะพ่อจะดอกแม่ มันไม่มีผู้อื่นดอกมีแต่ไทยเฮ้านี่ล่ะ ขอบคุณนะคะ
อยู่น้ำอายบ่ปีหน้า
ได้มาก็แจก
ไป ลูกไส้ อ๋อ
ได้มาก็แจกไปค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
พี่ดาวกับมาแล้ว